สวัสดีครับ คลิปนี้นิตยสารแม่นาคออนไลน์นะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆสายบุญแล้วก็สายหมู่ เรื่องราวที่จะนำมาบอกเล่าเพื่อนๆในเรื่องเล่าสายหมู่เนี่ย เราย้อนไปประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วครับ คลองบางกอกน้อยเนี่ยถือว่าเป็นคลองที่มีตำนาน ตำนานนั่นก็คือมีแม่ค้าชื่อบัวลอย ขณะขายขนมเนี่ยเกิดลมพายุครับ คลองปั่นป่วน เรือของบัวลอยพลิกคว่ำ บัวลอยจมน้ำเสียชีวิต แฟนของบัวลอยเนี่ยตามหาบัวลอยนะครับ แม้ว่ารู้ว่าเมียรักไม่กลับ แต่เขาเชื่อว่าขอเห็นวิญญาณ ขอเห็นการปรากฏของวิญญาณ คนที่เขารัก เขาไม่กลัว เขาต้องการจะเห็น ต้องการจะสอบถามว่าทำไมไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วไม่มาบอกกล่าวกันเลย คนที่มีความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจก็เล่าให้ผมฟังตรงกันว่า ผีที่มีความดุร้ายที่สุดคือผีที่จมน้ำตาย ไม่ผิดครับ วิญญาณหรือว่าผีของบัวลอยเนี่ยเฮี้ยนสุดๆ ในเวลานั้นสถานีตำรวจของบางกรวยเนี่ยตั้งอยู่บริเวณวัดชะลอนะครับ เป็นสถานีตำรวจที่เรียกว่าค่อนข้างจะเก่าชำรุดทรุดโทรมอ่ะโทรมๆอ่ะ ตอนนั้นผมทำรถตระเวนข่าวนะฮะ ผมก็ต้องวิ่งขับรถไปเอาข่าวตามโรงพักต่างๆเนี่ย ก็มีเพื่อนที่รู้จักกันที่บางสสสนบางกรวยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยเฮี้ยนมาก ตำรวจไม่กล้าที่จะออกตรวจในเวลากลางคืน ทำไม เจอผีบัวลอยมาในรูปแบบของแม่ค้าขายขนมหวาน คือร้องเสียงหนาวสะท้าน ขนมแม่เอ๋ย ขนมแม่เอ๋ยเนี่ยฮะ เสียงหวานกว่านี้นะครับ ของผมเสียงไม่หวาน ตำรวจบอกกูไม่เป็นอันออกเข้าเวรเลย ยอมรับกลัวสุดๆนะ แต่คนเรามันต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส มีตำรวจคนหนึ่งเขามีความเชื่อนะฮะว่าถ้าหากว่าเราทำดีกับวิญญาณเนี่ย วิญญาณก็จะตอบแทนยังไง เอาของหวาน เป็นเทคนิคนะครับเพื่อนๆ จะขอโชคลาภกับผีกับดวงวิญญาณ ต้องใช้ของหวานและขนมจีนน้ำยา ไอ้พวกเป็นเส้นเนี่ย ผีชอบนักแล เราเดินเข้าไปที่ศาลของเจ้าแม่บัวลอยนะครับที่วัดปัจจุบันเนี่ยวัดฉลอเขาสร้างสวยงามเลย สอบถามชาวบ้านบริเวณนั้นว่าทุกวันนี้ความเฮี้ยนของแม่บัวลอยยังอยู่หรือเปล่า ยืนยันตรงกันเลยฮะสี่ห้าคนที่ผมไปสอบถามบอกกลางคืนไม่กล้าเดินผ่านเพราะอะไรขนมแม่เอ๋ยขนมแม่เอ๋ยบัวลอยเขายังอยู่นะฮะวิญญาณไม่ไปไหนนะแม้ว่าจะเกือบร้อยปีแล้วก็ตาม ด้วยเหตุนี้ครับวิกฤตเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งขนมหวานพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนชุดไทยมาขอแม่บัวลอยด้วยความเคารพสิ่งที่แม่บัวลอยตอบแทนคือสองตัวสองตัวล่างสามตัวบนตรงๆบางคนถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณเนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธาจริงๆและแสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยสำนึกในบุญคุณของเขาเอาประเภทที่เรียกว่าชุดไทยเขาชอบน้ำหวานน้ำผึ้งอะไรเนี่ยเอามาให้เขาผลไม้โอเคและมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าผีเนี่ยเออพวกเจ้าแม่ตะเคียนอะไรไม่กินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์กินนะครับพอพวกนี้เป็นเทพเทพนี่พวกเหล้ายาปลาปิ้งของสดของคาวของดิบยังกินอยู่ครับต้องเข้าใจนะครับเทพไม่ใช่ว่าประเภทเป็นพระอรหันต์ในเวลานี้นะฮะบอกเลยว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีที่พึ่งอะไรอีกแล้วครับจะพึ่งอะไรฮะลมๆแล้งๆฮะไอ้ที่บอกว่าเลือกตั้งเข้าไปเนี่ยจะแจกเงินเท่านั้นเด็กแรกเกิดจะแจกเท่านี้จบปริญญาตรีจะให้เท่านี้เอ่อลูกไม่เกินห้าขวบจะให้เท่านี้โกหกทั้งนั้นผมบอกเลยโกหกตอแหลทั้งนั้นไม่มีทางมันจะเอาเงินจากไหนมันหลอกให้เราเลือกตั้งมันเข้าไปสุดท้ายมันก็ไปโกงกินผมบอกเลยตอนนี้นะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนฮะผีเป็นที่พึ่งแห่งเราไปกราบไหว้แม่บัวลอยขอโชคลาภแม่ตะเคียนก็ได้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมีศาลแม่ตะเคียนอยู่ติดกับศาลของแม่บัวลอยนะครับไปขอความเมตตาบอกแม่ตอนนี้ไม่มีเงินจริงๆแม่จะเมตตามาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยนะครับว่าชาติพยาเนี่ยจะแนะนำวัตถุมงคลอะไรมาให้เพื่อนๆบูชากันเป็นวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตัดสยามครับปรมาจารย์วิชาเหมาสารเบอร์หนึ่งของสยามประเทศวัตถุมงคลรายการนี้คือปุณณยกยักษ์นะครับปุณณยกยักษ์นี่ถือว่าเป็นเทพแห่งการพนันขันต่อการเสี่ยงโชคและยังพลิกดวงจากร้ายกลายเป็นดีคนที่ดวงตกนะฮะทำอะไรไม่ขึ้นเล่นการพนันเสียเสียอย่างเดียว ให้บูชาปุณยกยักษ์ของท่านอาจารย์แขกมันตสยามครับเป็นคำตอบสุดท้าย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดของท่านอาจารย์แขกว่าปุณยกยักษ์นี่ดียังไง เข้าใจตรงกันนะว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกทุกรายการ ทำแล้วต้องดีกว่าคนอื่นหากทำแค่เท่าคนอื่นท่านไม่ทำ แม้แต่วัตถุมงคลของท่านเองนะครับตัวท่านเองเนี่ยรายการล่าสุดจะต้องดีกว่ารายการที่ท่านออกไปแล้วคือเอาชนะตัวเองเพราะฉะนั้นรายการล่าสุดคือสิ่งที่แรงที่สุด เข้าใจตรงกันนะครับว่าหากบูชาวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกแล้วไม่ได้ผลเพื่อนๆก็ไม่ต้องบูชาของใครอีกแล้วไปพบกับปุณยกยักษ์ครับ เครื่องรางสายมูและคนที่ต้องการเสี่ยงโชคลาภต้องไม่พลาด ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้เอาวัตถุมงคลนี้แล้วแต่เป็นเนื้อยาพม่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
อ่าก็คือเป็นพญาบุญกยักษ์
อืม
อ่าก่อนหน้านี้เราทำพญาบุญกยักษ์ออกเป็นเนื้อเนื้อยา
เนื้อยา
อ่าก็คือเนื้อว่านยาในรูปลักษณ์เดียวกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพญาบุญกยักษ์นี่คือนั่งถือพระขันมียศเท่าเทวดา
อืม
มียศเท่าเทวดา
พระขันนี่ต้องเทวดาชั้นสูงเท่านั้นที่ถือ
ถึงจะได้ถือ
อ๋อ
อ่าพระสยามเทวาธิราชถือพระขันพระอินทร์ถือพระ
ค่ะ
อ๋อ
ขันเห็นป่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าใครจะถือก็ถือได้ใช่ไหมอาจารย์
อืม
พระขันนี่ต้องเป็นเทวดาชั้นสูงถึงจะถือแต่พญาบุญกยักษ์เนี่ยถือเป็นอสูรชั้นสูง
โอ้โห งี้ ชั้นสูง
โอ
ที่ถือพระขัน
้
อ๋อ
อ่าเป็นเทวเป็นพระอสูรตนเดียว
ตนเดียว
ที่ถือพระขันเลย
เป็นอสูรตนเดียวที่ถือพระขัน
ตนเดียวที่ถือพระขัน
อืม
อ่าเพราะว่าด้วยตัวเองเนี่ยมีฤทธิ์เป็นพญาไง
อืมอ๋อ
คือสูงยิ่งใหญ่มาก
พญาบุญตกยักษ์
แล้วก็พญาบุญกยักษ์เนี่ย ถึงขั้นว่าพระพุทธเจ้าสรรเสริญ ว่าเป็นเลิศในเรื่องของการพนันขันต่อทั้งปวง แม้กระทั่งพระอินทร์เนี่ยที่มาแข่งขันเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือเขามีตำนานว่าในยุคนั้นเนี่ย มีการแข่งหมากสกาหรือตีคี
ตีคลีอ่าอ่าอ่าเคยเคย
เหมือนกีฬาโปโล
ค่ะ
ได้ยินอยู่
ขี่ม้าตีคีอ่ะ
อ่าเคย
อ่า
อ่านั่นแหละ
ได้ยินเคยได้ยินอยู่ตีคลี
ทั่วสามโลกไม่มีใครชนะพญาบุญกยักษ์เลย
ทั่วสามโลกเลยเนี่ย
อ่าทั่วสามโลกเลยไม่ว่าจะนรกสวรรค์บาดาลเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีใครชนะพญาบุญกยักษ์เลย จน มีคนเอาเรื่องนี้ไปทูลขอพระพุทธเจ้า
อืม
ในยุคนั้นว่า อ่ามีสิ่งใดมั่งที่จะสามารถชนะพญาบุญกยักษ์ได้
ชนะ ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีสิ่งใดชนะพญาบุญกยักษ์ได้
พระเจ้า
อืม
บอกกันเลยอาจารย์
อ่าเพราะว่าพญาบุญกยักษ์เนี่ยเป็นผู้ที่อ่าเป็นเอตทัคคะคือเป็นเลิศในเรื่องของการพนัน
อืม
เนื่องจากอานิสงส์ที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้มาหลายชาติมาก
อืม อ๋อ
อ่าไม่มีใครจะชนะได้
ครับ
จนสุดท้ายก็เกิดละพยศโดยการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปปราบ
ใบปราบอืม
อ่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไปปราบบอกว่าพญาบุญกยักษ์บอกว่าสามารถตีคีได้ไกลมาก
อืมอืมอืม
พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองตีคี อ่าให้พ้นจากหน้าสายตาของท่านดู
หน้าสายตา
อ่าก็คือให้ให้ตีลูกหมากสกาเนี่ย
ผ่านผ่านสายตาท่านอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าก็คือให้เกินสายตาท่านไปให้ดู
อ่าอ่าอ่า
อืม
พญาปุณณกยักษ์เนี่ยก็เหวี่ยงไม้เต็มที่เลย
สบายเลย เออสบายเลย
อ่าเหวี่ยงไม้เต็มที่เลย
เออ ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยก็สยายขยายพระวรกายใหญ่
ใหญ่
อ่าใหญ่ขึ้น
อืม
พญาปุณณกยักษ์เนี่ย ตีหมากสกาออกมายังไม่รัด ปลายเท้าก็คือหัวแม่เท้า
โห
ระยะแค่หัวแม่เท้าเนี่ยหมากสกายังไม่พ้นเลยพระพุทธเจ้ายืน
เออ ขยายใหญ่ขนาดไหน
อ่า
อืม
ยืนด้วยนะ
ยืนด้วยโอ้โห
อ่าพระพุทธเจ้ายืนก็เลยก็เลยเป็นที่มาแห่งพระปางอ่าพระพุทธเจ้าสยบอสูร
อ๋อ
ของทางพม่า
อ่าอ่า
ก็ไม่มีใครทำแต่ถามว่าทำไว้ก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอะไร
อันนี้ คือปางเนี่ยของพม่าเลยใช่ไหมเมืองไทยไม่มีมีอืม
เป็นของพม่าบ้านเราไม่มี มันเป็นมันเป็นความเชื่อทางฝั่งมอญ
อ๋อ
อ่ามอญไทยใหญ่ ปางเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเลยเป็นผู้ที่ปราบพญาปุณณกยักษ์ได้เพียงรูปเดียวก็เลยละทิฏฐิทั้งหมด
ครับ อ๋อละทิฏฐิ
อ่าแล้วก็เข้าสู่อ่าการ พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา
อืม อืมครับ
อ่า ก็เลยเป็นพญาพญาอสูรที่มีพระขัน
อืม
แต่สิ่งที่เจ๋งแล้วก็ไม่เคยมีใครพูดถึงเลย
อืม
กูพูดรูปแรกคนแรกอ่ะกูพูดคนแรก
อ่า อ่า
บุญกยักษ์ทุกวันนี้มีเพียบเลย
เอามีเพียบเลย
อืม
แล้วก็ก๊อปกูทั้งนั้นเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าที่มาเนี่ยกูก็เล่าให้ฟังเป็นครั้งแรก
ถูกเลย ถูกเลย
อ่าแต่ก่อนหน้านี้มันก็ก๊อปแค่ว่าพญาบุญยักษ์ตีคีตีหมากสกาเนี่ย
อ่า
อืม
อ่าแต่ที่จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากกว่านั้นมาก
อ่าอ่า
อ่าแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย คุณวิเศษของพญาบุญยักษ์คือเป็นผู้ที่เลิศในเรื่องของการพนันขันต่อทั้งปวง
อืม
กูมองว่าปีหน้าปีหกหกเนี่ย อ่าเศรษฐกิจมันจะรุนแรงมาก อ่ารุนแรงมากแล้วก็คนที่รู้จังหวะและโอกาสเนี่ยต้องชนะคนอื่นเนี่ยยาก
รุนแรงมาก
อ่าแล้วก็มองว่า
อืม
อะไรที่เป็นวัตถุมงคลที่จะสามารถ เหนี่ยวนำสมาชิกรายการประจักษ์สยามให้พ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆในปีหกหกได้เนี่ย ก็เลยมองเห็นว่าน่าจะเป็นพญาบุญกยักษ์นี่แหละ
ดุลยักษ์อืม
อ่าแต่ที่อยู่ในรูปลักษณ์ที่สวยงามขึ้นโดยการที่ทำเป็นเนื้อนวะโลหะ
อืม อืม
มหาชนวนโดยรวมเนื้ออ่าของเนื้อขุนช้างมาสร้างเป็นพญาบุญกยักษ์
อืม อืม
ด้านล่างอุดผง
อุดผง
อ่าอุดผงยาพม่าอ่าก็คือผงยาพม่าพร้อมด้วยเรื่องผงยาชัยชนะ
อืม
ที่ไม่ได้ใส่ลงไปในพญาบุญกยักษ์เนื้อว่าน
พอ เนื้อว่านไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มีอ่า
อืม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 
ก็คือใส่ลงไปให้ อยู่ข้างในก็คือใช้คุณวิเศษทั้งวิชาสายเนื้อโลหะกับเนื้อยาพม่า
อืม
ที่ที่สำคัญคือสวยแต่หักยากหน่อย
อ่า
อ่ะใช่
เพราะหลายคนบอกว่านั้นแตกหักง่าย
ใช่ใช่มันหัก
ใช่
อ่าแตกหักง่ายก็เลยสร้างมาในรูปลักษณ์ของเนื้อโลหะมหาชนวนเพื่อให้มีรูปลักษณ์สวยงาม
ง่ายมันหักง่ายอืม อืม ครับ
แล้วก็รวบรวมชนวนมวลสารทุกอย่างตามตำรามาใช้
อืม
อืม
เพื่อเอาไว้ใช้ติดตัวเราแนะนำว่า ใครที่เล่นหวยเล่นหุ้นอะไรพวกเนี้ย
อืม
ให้ไปตั้งอยู่บนโต๊ะ
ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงาน
ทำงาน อ่าแล้วแล้วก็พกติดตัวด้วยแล้วก็ตั้งอยู่ที่โต๊ะทำงานด้วย
อืมอืม
ถ้าชีวิตอยู่บนรถเยอะก็ตั้งไว้บนรถ
ตั้งไว้รถอื
บนรถ
อ่า
ม
ไว้บนรถได้ ทุกที่ที่พญาปุณณกยักษ์ไปอยู่จะทำให้เราเนี่ยไม่แพ้คนอื่น
อืม
อ่าจะทำให้เราเนี่ยไม่แพ้คนอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นวัตถุมงคลที่จะนำพาเราอยู่รอดปลอดภัยในปีหกหกได้
อืม
อ่าลงทุนทีเดียวมีชีวิตหลั่นล้าหนึ่งปีเต็มที่
เออเออทีเดียว
แต่ไม่ใช่หนึ่งปีนะคือเมื่อไหร่ที่มึงพกอยู่ก็ยังใช้ได้ตลอดเวลา
อ่าอ่า
สมัยก่อนเนี่ยพญาปุณณกยักษ์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นผู้ที่เลิศในเรื่องของการพนัน
ครับ
ในวิชาเนี่ยก็เลยบังคับพวกผงยาผงยัน
อืม
ที่เขาเรียกว่ายายันชนะสิทธิ
ยายันชนะสิทธิอืม
อ่า สมัยก่อนเนี่ยครูบาเสือท่านทำออกมาเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม
อ๋อ
อ่าเป็นตารางตารางตารางเราเคยออกแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ่าเคยออกเคยออกอ่าเคยออก
อ่าแต่นั้นน่ะหมดไปนานแล้วอ่า
อ่าอ่าอ่า
ออกคู่ยาทิพย์ยันทองไง
อ่าอย่างที่
อืม
นานมากแล้ว
เป็นทอง
อาหับโยกะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
หาบยกะ
หับโยกะ
วาจาประ
อันนั้นหยุดโลกอันนั้นหยุดโลกชนะทุกอย่าง
อ่า
อ่าเนี่ยชนะสิทธิไงอันนั้นคือชนะในเรื่องของการหยุดโลก
วาจาประกาศิษย์มา อ่า หยุดโลก
อืม
อางหับโยกา
อา
อางหับโย
หับโย
อางก็
กะ
กะ
คือยันหับโยกาคือหยุดโลก
อืม
อ๋อ
อ่าอันนั้นคือหนึ่งในยาชนะสิทธิสิบประการ
อ๋อ
อันนั้นคือชนะในเรื่องการหยุดโลก
อ๋อ
อ่าแต่ในเนี้ยว่าในเรื่องชนะทั้งหมดสิบอย่าง
อ
อ๋
อ่าว่าใน
ื ม
อ
เรื่องชนะพนันชนะผีชนะคนชนะเทวดา
เพราะว่ายาพม่ามันมี
อ่า มันมันระบุแยกย่อย
แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ใช่
ยิบย่อย
อ๋อ
มันแยกย่อยอีก
เลย ตามตำรา
อืม
แต่ในในยาพญาปุณณกยักษ์ที่ทำเป็นรูปยา
อ่า
ไม่ได้ใส่ยาชนะสิทธิสิบประการนี้
ที่เป็นเนื้อยาใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเขาบังคับตัวการทำแบบนั้นไว้
อาจารย์ ไม่ให้ใส่
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ถ้าถามว่ายานั้นว่าในเรื่องชนะไม่เท่ากับบุญกยักษ์อันโลหะอันนี้
อ๋อ ความแตกต่างระหว่างรูปหล่อกับเนื้อยา
อ่า
เนื้อยา
มัน
มันแตกต่างตรงนี้
มันแตกต่างกันตรงนี้
อ่า
อ่าแต่ถามว่าแล้วไอ้ยานั้นดียังไงไอ้ยานั้นสามารถเอาไปฝนได้
อ่าฝนกิน
ฝนได้เออ
ฝนได้ทำน้ำมนต์ได้
ทำน้ำมนต์
อ๋อ
อันนี้คือทำน้ำมนต์ไม่ได้
อันนี้ทำไม่ได้เพราะว่ามันฝังอยู่ข้างใน
เป็นมันอยู่ข้างใน
อ่
ใช่
แต่นั้นคือเอาไปฝนได้ทำน้ำมนต์ได้
า อ่า
อืม
อ่าแต่อันนี้คือทำไม่ได้แต่ความสวยงามก็สู้อันนี้ไม่ได้
อ่า
อ่า
มันได้กันคนละมุม
ใช
คนไม่เหมือน่กันอืม
อ่ามันได้กันคนละมุมและที่สำคัญคือความคงทนแตกหักเสียหายอันนี้แน่นอนกว่า
อันนี้แน่นอนกว่า
หล่นก็ไม่ไม่ไม่หักอันนั้นหล่นก็เรียบร้อย
อันนั้นหล่นก็เรียบร้อยแล้วอ่า
ใส่กรอบเขย่ายังหักเลย
เออ
อ่า
อ่า
ใช่
ใช่
อันนู้นอ่ะยังหักเลยเพราะมันมันเป็นผงยา
ใช่ อ่ามันเป็นว่านผสมกับยา
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสู้พญาปุณณกยักษ์รุ่นนี้ไม่ได้ก็ความต่างอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
อืม
หนึ่งเลยอันเนี้ยมีเรื่องของวิชาชนะสิบประการ
อืมอืม
ซึ่งในยานู้นไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
และก็ความคงทนของของเนื้อโลหะกับความสวยงามอันนี้คงทนและสวยงามกว่า
อืม อ่า
อืม
และที่สำคัญคือถ้า อ่าเอาในรูปลักษณ์ของวงการพระเครื่องเนี่ย
แรงกว่าแพงกว่าเพราะวงการเราเพื่อต้องการที่เป็นอะไรเป็นโลหะ
อันเนี้ยจะนิยมกว่า ใช่ให้มันอะไรที่มันชัดเจนอันนี้มีเลขมีโค้ดกำกับ
ใช่
อ่าเพราะนู
ชัดเจน
ค่ะ
ว่านมันตอกมันมันตอกเลยไม่
อ่ามันมันมันทำอะไรไม่ได้อ่ามันทำเรื่องรายเลขอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามวงการพระเครื่องอันเนี้ยจะเป็นบรรทัดฐานกว่า
มันทำอะไรลำบากอืม อ่า
ที่สำคัญคือเราต้องการให้มันมีความคงทน
ใช้ง่าย
เพราะว่า
หล่นก็ไม่เป็นไร
เราปีหน้าเนี่ยเราจะต้องเอาไปแปะไง ไปนั่งเล่นหุ้นก็อยู่กับเรา
อ๋อ ที่อาจารย์บอกว่า
อ๋อ
ไปขับรถก็อยู่กับเรา
อ่า อ่าอ่า
เราจะพกติดตัวก็อยู่กับเรา บางทีมันขยงเขย่าก็อาจจะ
ใช่
อ่าอ่า
ทำให้เรามีปัญหาได้อะไร
อ่าอ่า
ค่ะ
เงี้ยถ้ามันแตกหักได้
ใช่ ใช่ใช่
แต่นี่คือมันก็จะไม่แตกหักเสียหายอะไร
อ่าอ่าอ่า
อืม
อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไออันนี้ก็จะดีกว่า
อืม
ค่ะ
และที่สำคัญคืออันเนี้ยเราให้เช่าในราคาที่ทุกคนเช่าได้
อืม
องค์ละ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
อ่า ก็คือสามารถเอาไปใช้ฟันฝ่าอุปสรรคในปี หกหก
ได้
ค่ะ
อ่าให้ชีวิตหลั่นล้าได้เต็มที่หนึ่งปีแล้วก็ตราบใดที่เรายังพกอยู่ก็ชีวิตดีแน่นอน
เลย ลันลาลันลา อ่าใช้ได้ตลอด
อ่า ใช้ได้แน่นอน
อืมอ่า